สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวแตนพาพี่พี่น้องมา แย่ไข่มดแดงกี่เลียวพี่น้องหลังจากเขาหยุดพัก เขี่ย เขี่ยจิ้งหรีดเนาะปะต้นเนาะสาวแตนสิไปไต่แต่ย่ำแรง
ครับ เว้นก็มาหาแง่ไข่เบิ่ง
นี่สิ ลองมาแย่ไข่เบิ่งมาเมื่อนี่สิหมานบ่พี่น้อง
อ่ะเริ่มนำกันครับ
เพราะว่าฝนตกใส่แล้วอาจสิไข่ใหญ่แล้วปะ
อืมแรกเลยพี่น้อง นั่งตามเด็ดเอา มีไข่บน นี่ก็อาจจะมีไข่หน่อย ลูกมีอยู่ไข่ไงสแตน
เอาเฮียบืดเหรอ
โอ้
เฮ้ย
ไข่ ไข่ตรงๆเฮียบ่ เอ้าเป็นต่ำๆก็มีไข่พี่น้อง
เฮียแต่ย่ำใดล่ะ
แตกออก เราจะบ่มีไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่เสือแล้วพี่น้อง ได้เติบบ่
เฮียนั่น
มีอยู่
คนละห้อง
มีห้างอีกบ่ อืม มองห้างนี่พี่น้อง สุดแขนสแตนพอดี สูงครับ
แตกบ่
แตกแล้ว สั้นเข้าไปสั้นเรื่อยๆมันใหญ่ยากพี่น้องสุดแขน
หมดกัดเขา
ไข่หัวดกเนาะ
แค่เป็นทาง
ข้างเก่าบ่
ทางกลาง อันนี้ดิ ทางกลางนี่
ก่อยบ่
หมดเอง
ข้างนี้แย่บ่เขา
ไม่บอก
มันคา
บ่เขา นะคะ
ข้างงามไหม อ้าวมีใครอยู่
โอ้
เคาะปอกๆเลยสแตน
โอ้ยไข่บังดุกเลย
ครั้งที่สองเลยพี่น้อง ปอกปอก อืมแล้วนั่นแหละจังลง
อุ้ยไปบวชเลย
โอ้โอ้ อ่ะไม่ได้หน่อยก็ได้หลาย
จริงๆ ไปเด้อ
เอาลงมาก่อน โอ้
ไปเพื่อนละพี่น้อง
โอ้หนักอยู่ เทลงเบิ่งเนาะ
ไม่คนไม่เก่งบอก
เทรอบแรกครับ แห่มาสามหัง โอ้ยเป็นนาง
เป็นงาน
เป้งอ่อนอยู่ มารอบนี้ก็ยังเป้งเป้งอ่อนอยู่เนาะ
ยังบ่เก่ง
ไปกันไปก่อน
ที่เอาไปอันนี้
เพิ่นยังขายรอบใหม่อยู่ตัวนี้ พี่น้อง รอบแรก
ไข่ไม่ปิ้ง
โอ้ย
ปิ้งออกแดงๆอ่ะเนาะ
เป็นนางนางแก่แล้ว
อืม เฮ้ย
รอบแรกก็หมานขายใหญ่แล้วพี่น้อง
ปล่อยหนึ่ง
ไอ้ก้อยหนึ่งแล้ว
มันไม่สูง
บางครั้งน้อยๆพี่น้อง
อุ้ยไข่
ไข่ไข่ไข่โอ้
ไข่
ค่อยๆปะเลย
ถืออยู่บนนี่
อืมปะเลย
คิดแล้วว่าแม่นอยู่บ่ถือนี่
เออ
ถือ
นี่ลงดู ข้างน้อยๆต่ำๆพี่น้อง น้ำพันบดพันแตก สูงอีหลีข้างใน ลึก
ได้บ่นี่ได้บ่นี่ หลายนึง
เครื่องอยู่
เอาหลายวะ
อีกครั้งหนึ่ง
ว้ายเฮียเบิร์ด
ครั้งนี้หน่อยไข่ไหล ไข่ดกอยู่
ว้ายเฮียเบิร์ด เฮียเบิร์ด เทเลย
อ่ะเทรอบสอง ไข่เน้นๆเปิ้ล รอบนี้แห้งคัก รอบสองฮะ ไข่เน้นๆอีหลีรอบนี้
ไข่เน้นๆดี ดีตัวว่าไม่คิดตัว อืมตกนี่ นี่เลย
มาเบิ่งรอบสองพี่น้อง อือหือไข่
ไข่
หลายก็รอบแรกอยู่รอบนี้ มาพอหางอยู่ต้นนี่เหรอเนาะ
จ้ะ
งามเลยหางกะ ลังแงได้สองต้น สองรอบ
เอาเมเด้งเขาออกก่อน
ห้างคนหักบ่ใหญ่ แต่หักไข่
ห้างไข่อยากดกได้หักไข่
อ่ะเฮ้รอบสอง โอ้ยพี่น้อง
อะไรพูดรอบนี้มันมีไข่น้อยปน
ไข่เน้นๆอีกแล้ว
สองเที่ยวเหรอเทสองรอบ
สองรอบ ไปไปเบิ่งอีก
โอ้นี่
ห้างที่สอง ใครบ่ ใครอยู่พี่น้องคน โอ้โคกมืดเลยนะพี่น้อง เทผมก็รอบสาม
สาม
รอบที่สาม จะเป็นยังไงได้หลายบ่รอบนี้ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยรอบนี้ก็ ทำกันกับรอบสองละ ไข่เน้นๆ
ใจออกเน้นๆ อืม
มาบังรอบสามพี่น้อง
อืมรอบสามเฮา ไข่ใหญ่ล้วนๆเต่งๆทั้งนั้น
งามๆเลยเนาะ
จ้ะ
กำลังเริ่มไข่ใหม่ก็มีนะ
จะว่าเจ้าแตนเป็นยังไงไข่เคยใหญ่กับใหญ่ เนาะ
ในจุปีพี่น้องถ้าไข่ใหญ่
อืม ถ้าไข่น้อยก็น้อยจะเป็น
ลองสังเกตบางหลายปีแล้วเนาะสแตน
สาม
รอบสาม นักตึกเลยพี่น้อง ถ้าบ่แป้งใช้เพิ่นก็สิไข่แตกนะพี่น้อง
ไข่แตกเพราะว่าแม่แดงแม่สมเพิ่นยุ้มไว้
ต้องใส่ แป้งก็สิกัดเก็บไว้กินโดนๆได้
ได้ใส่ช่องฟิตเลยเฮาแย่แล้วจังซี่แหละเฮาเก็บแม่แดงออกให้มันเบิดแล้วเฮาก็ใส่กระปุกใส่ช่องฟิตไว้ กินได้เป็นปีพี่น้องปีนี้ครบปีปีหน้า
บางเทื่อก็จะบ่ฮอดปี
เบิดก่อน
แม่น มันแซ่บ ไปรุ่นนำกันใหม่พี่น้อง
บ่ฮอดปีจักเที่ยดอกกินเบิดก่อน
ไปรุ่นทางต่อไป
ไป
ห้างตอนนี้เคยไข่ใหญ่ มีไข่ใหญ่บ่ห้างบ่
กอด เบาเดี๋ยวก่อน ไม่สาวไปม่วน เอ้ย โอ้ my god my god
บ่เครื่องบ่
ไม่สาวเขาจะหมุน เอ้ย ดูของห้างนี้เลย
หุ่นแต่จวกลง
ลงใส่
ลงขี้ดิน ต้นนี้ขายใหญ่ โคโคโคบ โอ้โอ้โอ้ ไอ้จกจก รอบสี่ อ่ะมึงรอบสี่พี่น้อง เอาโอ้ย เปิดโจโก้เลยป่ะ
ไม่มาก
นี่
นี่ก็หมุน
กำลังไข่ เริ่มไข่อีกจุดหนึ่ง มาหน่อยเดี๋ยวนี้พี่น้อง
แม่แม่คุณไม่ค่อยได้
นี่พี่น้องรอบที่สี่เฮา ไข่ใหญ่ๆเน้นๆคือเก่าพี่น้อง เครื่องถาดเลย อืม สวยๆ อ่ะได้หลายเติบแล้วพี่น้อง โอ้โห ไข่น้อย ผู้โคบเลย ถ้าไข่ใหญ่เสียดายเลย <laughs> อันนี้ไข่น้อยไม่เท่าไหร่
เป็น
ใช้รอบห้า รอบห้า โอ้
เอาเอาเอา
ความไม่
เอา เอา
เกือบเฮียพี่น้อง รอบนี้ไข่น้อยผสมไข่ใหญ่เด้อพี่น้อง
โอเค โอเคผิด
ไข่น้อยผสมไข่ใหญ่ รอบที่ห้าครับพี่น้อง ไข่น้อยผสมไข่ใหญ่รอบนี้ หมดปันใด แต่หลายอยู่พี่น้อง เป็นกันไปเนาะพี่น้องนี่ ข้าวน้อยข้าวหลายรอบที่หกพี่น้อง ไข่ใหญ่บ่โอ้รอบนี้เปียก
โอ้ยแต่
โอ้เปียกเบิดพี่น้องเสียเลย รอบที่หกของพี่น้องนี่ ไข่ใหญ่เน้นๆอีกแล้วรอบหก โอ้ยรอบนี้กัน ของขุดน้อยแล้วพี่น้อง ไม่เข้าบ่ พี่น้อง เท่านี้พอละ
พอแล้วมีไงล่ะ
เหนื่อยแล้วพี่น้อง
ออนเอเล่เหรอ
โอ้ยไข่ข้าวสาร
ผสมไข่ไง
ผสมไข่ใหญ่ได้ห้ามวังหันเนาะ
นี่มันมีที่นี่อยู่ด้วย
แม่ไต่ออกกันพี่น้อง รอบสุดท้ายรอบที่เจ็ด
รอบเจ็ดมีไข่น้อยด้วย
ไม่น้อยหลายกว่าไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่ได้ประมาณ สามสิบไข่
อันนี้หลายแล้วล่ะพี่น้อง
เทเลย พอ พอแล้วพี่น้อง
นี่ก็งานงามอยู่ไข่
ผลงานเราเยอะเหมือนเดิม ประมาณเก็บโลอยู่เนาะ
ครับ
เก็บโลพี่น้องพอแล้วสาวแตน แห่ไข่มดแดง รอบนี้กับมันคือเก่าได้คือเก่าแหละเนาะมาเฮามาได้ก็ได้พออยู่พอกินคือเก่าแหละสาวแตนก็ฝากคลิปแย่ไข่มดแดงไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง สาวแตนก็ขอบคุณทุกคนทุกคนที่เขามารับคลิปสาวแตนบ่าวต้นด้วยจ้าคลิปนี้สาวแตนบ่าวต้นกับกาวว่าขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ฝากติดตามนะเด้อครับ